ว่าตอนนี้จะเป็นยาเสพติดทั้ง ด้านคนขับ ครับผมแล้วก็ประตู
หาทางขี่
ใครไปเช่ารถเข้ามา
ครับเขากำลังมาอยู่ครับ น่าจะอยู่ปากทาง
เนี่ยเขาอยู่นี่
คุยโทรศัพท์อยู่ที่นั่น
จบ
ให้เขามานี่ใช่ไหมครับผมมีเบอร์โทรอยู่
ไม่เดี๋ยวนี่ มันได้ภาพใบหน้ามันว่าผู้ใดเป็นคนเขาซื้อรถมันเหรอเบอร์โทรเนี่ยอย่างเนี่ยเอาไม่เบิด ฮะ ไปต่ำอย่างมาก เราเขารู้ไหนว่ามันใส่กางเกงขาสั้นมัน
โอ้พี่ชาวบ้านเห็นตั้งหนาอยู่ไอ้ครับที่ผมนั่ง
ให้เขามาเลยถ้าผู้เสียหายแกไม่รับ
เออ
ทางหลวงก็เลยว่ามีการลักรถหน้าสั่น ตามพฤติการที่เซามาจากกรุงเทพ
มันมาจากคนนี่สองคน
คนเดียวครับ แล้วก็
โอ้ยไม่เอา
เล่าคร่าวๆหน่อยเล่าคร่าวๆหน่อยพฤติกรรมตั้งแต่เช้ามาก่อนมาจนมุมตรงนี้น่ะ
ก็ วิทยุสกัด